กราบสบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ มาตามคำเรียกร้อง ของ FC หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มา บอกทาง YouTube ว่า ให้น้ำมา สวน เบญจกิตินะคะทุกคน มาตามคำเรียกร้องนะคะ มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องมา ชม บรรยากาศเนาะพี่น้อง อยู่สวนสาธารณะ ในกลางใจ อิหยังก็จะเอิ้นนะใน ใจกลางกรุงเทพก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะอยู่ย่าน สุขุมวิทเนาะทุกคนเนาะถ้าไผอยากมาก็สามารถนั่ง BTS มาลงที่สถานีอโศกแล้วก็ย่างมาประมาณ 400-500 เมตรก็ฮอดทุกคนฮอดสวนเบญจกิติเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาประมาณ2 เดือนนะคะทุกคน ก็มี FC หลายคนเนาะว่า ให้น้ำมาแหน่เพิ่นว่า ไปอัปเดตให้เบิ่งแหน่ตอนนี้มีหยังให้เบิ่งอีกน้อเพิ่นว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงแปลงเปลี่ยงไหม ก็เลยมาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ3 โมง เกือบ4 โมงแลงพี่น้อง แดดก็ยัง ดีๆอยู่เนาะ ยังแดดอยู่บอกง่ายๆก็คือ ประมาณนั้นเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นถังขยะเนาะทุกคน เดี๋ยวขอถิ่มถังขยะก่อนพี่น้อง สวนที่นี่สวยมากเลยนะพี่น้อง สวยอีดี นี่ มองไปก็จะเห็นแบบ ตึกสูงๆสวยๆประมาณนี้นะครับ ได้ยินข่าว ว่าเขาเจ้ามีอันนั้นพี่น้อง มีเรือ นี่เป็นเก้าอี้ ให้เรานั่งน่ะพี่น้องเวลาที่เราย่างเมื่อยหรือว่า เอาไว้ให้คนที่มาเดินสวนนั่นแหละเนาะ สวนที่นี่สะอาดแล้วก็อุ๊ย ตกใจพี่น้อง อะไรเนี่ย เต็บเปบจะทั้งพูนนะ อ้าวข้อยกำลังสิเว้าว่าบ่มีจระเข้มีเฉยเนาะ นอนเตบเสบอยู่พู้น น่ากลัวทุกคน นางมาตากลมหรือเปล่าดูดิ โอ้ยเนาะ ฉันไม่เจอกับเธอตั้งนานเธอยังจะมาหาฉันอีกนะ ไม่เอานะอย่ามาหลอกฉันเลย ฉันกลัวอู้ยหางยาวเป็นยาวพี่น้องเพิ่นมาตากแดดบ่จัก เนาะมึง เพิ่นมาอาบแดดพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังสิเว้าว่าบ่มีจระเข้ก็มีอยู่เนาะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศ ภายในสวนเนาะทุกคนเนาะร่มเย็นมากค่ะ มองไปก็จะเห็นตึกแบบสวยๆอย่างนี้นะคะ บรรยากาศคือดีอีหลีพี่น้อง
台湾的话，它有好几种，北京一样的飘。
โอ้โฮ สวยงามตามท้องเรืออีกแล้วค่ะ ทางนั้นสงสัยมีเขาเจ้าขี่เรือพี่น้องแนมไปเห็นเขาเจ้า ขี่เรืออยู่เนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง โซนนั้นเขาเจ้าจะแบบ มีเรือให้เราปั่นน่ะพี่น้อง หรือเปล่า <laughs> ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเด้อดอกไม้สวยอีหลีพี่น้องเบิ่ง สวยงามมากเลย ดอกไม้หรือใบไม้นี่นะ คล้ายๆดอกไม้เนาะพี่น้อง สวยงามจริง <coughs> ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายแบบนี้เนาะจ้า บรรยากาศดีดี ช่วงเย็นๆจะมีคนมาเดินออกกำลังกายแบบนี้เนาะพี่น้อง แนมกลับคืนหลังแฮ่งงามกว่าเก่าบัดนี้พี่น้อง ลมก็โวยวายอยู่ตอนนี้บรรยากาศดีดีเนาะ ช่วงเย็นๆพี่น้อง มุมนี้จะเห็นตึก คอ ห่านหรือว่าคอหงส์สวยมากเลยเด้อค่ะ <laughs> ฮ้องไปซื่อๆดอกพี่น้องเพราะว่ารูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆคอห่านหั้นนะ แต่เราก็บ่รู้ว่าชื่อตึกชื่อหยังเนาะ ป๊าดทางนี้เขาเจ้ามี พายเรือแหมพี่น้องพายเรือเป็ด เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆนี่เด้ พี่น้องเพิ่นมีพายเรือนำ พายเรือเป็ด ตาม่วนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยทุกคน ต่องแต่งต่องแต่งจั่งซี้นะ เสียดายบ่มีคู่มานำมาคนเดียวพี่น้องเอ้ย สิพายก็จั่งใดอยู่เนาะถ้ามาสองคนว่าไปอย่าง ตาม่วนเนาะพี่น้องเนี่ย อู้อยากปั่นอยู่เดะพี่น้อง แต่เรามาคนเดียวนะคะ เป็นตาม่วนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้โห ทุกคน ส่ำสิปั่นได้แบบนี้ <laughs> อยากปั่นอยู่พี่น้อง มาผู้เดียว บ่มีหมู่ซ้ำ น่าสิฟรีเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละ ถ้าเฮาจะขึ้นก็ต้องไปทางพู้น ฝั่งพู้นเนาะ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ทางพู้น เป็นตาม่วนอยู่เด้พี่น้อง เบิ่ง เขาเจ้าปั่น เขาเจ้าพายคือว่าเป็นตาง่ายเนาะ ระวังล้มเด้อ ระวังพายเรือล่มนะคะ โอ้ หลายลำอยู่ทางนั้น โอ้ย <laughs> พี่น้องคะ หลังจากที่เราพาดูเขาเจ้าพายเรือเป็ดแล้วเนาะ เฮาสิพาพี่น้องมาย่าง เขาเจ้าเอิ้นสกายวอล์กบ่ น้องก็บ่แน่ใจ หรือว่าทางเดินลอยฟ้าบ่ จั่งใด ไผฮู้คอมเมนต์บอกกันนำ น้ำกะเคยมาย่างอยู่ประมาณสองเทื่อแล้วทุกคน รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 เนาะ กะอยู่ในสวนนี่แหละทุกคน แต่ว่าหากอยู่คนละโซนเนาะ โซนหนองก็จะอยู่โซนในทางพุ้น ย่างออกมาทางพี้ก็จะเห็นทางเดินสกายวอล์ก หรือว่าทางเดินลอยฟ้านั่นเองเนาะพี่น้อง ทางเดินในสวนก็งามๆ แหมพี่น้อง เบิ่งดู เป็นคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห อลังการงานสร้างมากค่ะทุกคน นี่นะคะ เราจะพามาเดินสกายวอล์กนี่แหละ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ที่เราจะพามาเดิน สวยงามนะคะ ถ้าพี่น้องคิดว่าการเดินถ่ายคลิปบ่เมื่อยน่ะ ลองมาเดินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยได๋ ย่างถ่ายคลิปจั่งซี้นะ บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง เพราะว่าเราต้องเดินไปหาจุดที่แบบดีที่สุดนะ เพื่อคนที่เบิ่งคลิปเราเนาะ เนี่ย คือสกายวอล์กอันนี้ก็บ่แม่นสั้นๆ เด้พี่น้อง ยาวเด้นี่นะ ยาวไปประมาณ 2 กิโลพุ้นมั้ง 2-3 กิโลพุ้นเด้ เพิ่นจะเฮ็ดอยู่ข้างบนแบบนี้เนาะ ข้างล่างก็จะมีคนแบบมาถ่ายรูปรับปริญญา มาถ่ายรูปแต่งงาน ทางโน้นก็แต่งงาน มาเฮ็ดเป็นชุดขาวๆ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องอย่าว่าเด้อ ถ่ายคลิปบ่เมื่อยนะ เห็นย่างจั่งซี้ก็เมื่อยอยู่ใด๋ ย่างหามุมที่ดีเพื่อคนที่ดูคลิปเรานะคะ ว้าว วันๆ นี่ย่างประมาณหลายกิโลอยู่ นี่พี่น้อง ก็จะมาถ่ายรูปแต่งงานเนาะ นี่ ทางโน้นก็แต่งงานนะทุกคน สองสามชุดพุ้น ผ่านมาแล้วหนึ่งด่านนะคะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบริเวณอ้อมๆ สวนเนาะพี่น้อง คนเบิ่งอย่าฟ้าวเบื่อเด้อ คนถ่ายยังมีแรงถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้องจ้า เห็นคนมาเบิ่งคลิปเฮาก็มีกำลังใจแล้วล่ะพี่น้อง บ่ขออิหยังหลายเนาะ โอ้ ทุกคน ตอนนี้บรรยากาศคือแบบว่าเปรี้ยงป้างมากเลยนะ อื้อหือ คนก็จะมาถ่ายรูปก็มาตอนนี้ได้เนาะ ความมีแสงหน่อยได้พี่น้อง ครึ้มๆ ไปก็บ่มีแสง ผู้ ทุกคนดูนะ ไม่ใช่ บ่แม่นน้อยๆ ได้สะพานนะพี่น้อง ผู้ ย่างพุ้นเนาะ ผู้ อ้อมไปทางพู้นพี่น้อง สุดพุ้นเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิเดินมาฮอดแต่ประมาณนี้แหละทุกคนนะคะ เอาพอหอมปากหอมคอนะคะท่านผู้ชมคะ นู่นข้างหลังก็จะแต่งงานอยู่ ถ่ายรูปแต่งงานอยู่ ต้นส้มซานนี่ก็ใหญ่ๆ สวยๆ พี่น้อง นี่ หญ้าก็เขียวๆ เลยพี่น้อง มุมนี้คือมุมที่ดีที่สุดสำหรับตากล้องนะคะทุกคน หญ้าเขียวงามเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีเนาะ แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะมาก็มาเดินได้นะคะ ทุกคนช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ที่สำคัญไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวยอยู่ดี นักกระโปรงแทนกระเจ้าเลยบัดนี้พี่น้อง